อาร์เจนตินาแพ้เฉยที่
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมขามือนี้แอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางฮานอย ของอาจารย์สมยศก็ของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขแนวทางที่ แตกตลอดทุกมือที่ผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนติดตามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ทั้งสองของสำสองสำนักนี่แตกดีอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พากันถือทุกงวดแอดก็เห็นแล้วก็ดีใจนำนะคะนะ เอ่อขอแสดงความยินดีกับผู้มีโชคมีชัยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไปติดตามนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สมยศก็ของลุงหมาน สิเป็นตัวใดงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปเมืองงวดมือนี้เมืองมือว่านดูค่ะท่านผู้ชมค่ะว่ามันเข้าบ่ ดูไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อมึงตัวเลขแนวทางฮานอยของอาจารย์สมยศไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยอาจารย์สมยศแอดบ่ได้เอาเอกสารมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าฮานอยเพิ่นเข้า เข้าเทิงเจ็ดเข้าเทิง เก้าท่านผู้ชมค่ะ เข้าทุกน้อยเกือบทุกน้อยนะคะท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนก็โชคดีไปเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนโชคดีไป เดี๋ยวมึงงวดนี้นำกันกับท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางฮานอย เพิ่นเน้นปกติก็เน้น พิเศษเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามื้อวานนี้ เทิงพิเศษเทิงปกติเทิง วี ไอ พี นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนที่ ติดตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศ <coughs> ก็น่าจะรู้จักดีเนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่น แม่นซ้ำใดนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้อาจารย์สมยศเพิ่นให้ วิ่งรูดที่หนึ่งกับสาม <coughs> ขออภัยค่ะ วิ่งรูดที่หนึ่งกับสามนะคะ เอ่อหลักหนึ่งมีศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เน้นนะคะ <coughs> แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งหกเน้นหนึ่งเก้าเบานะคะ อันนี้คือหลักหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนหลักสามมีศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งเน้นสามศูนย์เบาสามหกเน้น สามเก้าเบานะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สมยศฮานอยมือนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมคะถ้า ท่านผู้ชมซื้อเอ่อเลขสามตัวให้ท่านผู้ชมหลากพร้อมเด้อค่ะเด้อ อย่างเช่นศูนย์หนึ่งสี่กับศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเก้าน้ำพร้อมนะคะท่านผู้ชมค่ะ สามกับสามเอ่อศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์สามหก ศูนย์สามเก้าพร้อมนะคะ อันนี้เป็น ข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศก็ตามนี้นะคะแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานนอยมัดรวมนะคะ เอ่อลุงหมานเพิ่นก็จะเน้นฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่า บางที่มันก็เตลิดไปฮอด วี ไอ พี ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ จัดตั้งแต่พิเศษ แล้วก็ปกติแล้วก็ วี ไอ พี เลยสำหรับผู้ใดที่มีงบเนาะค่ะเนาะ สำใดสำหรับผู้ใดที่บ่มีงบก็เล่นแต่ปกติเอานะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์ในส่วนมากปกติ กับพิเศษนี่จะไม่พลาดนะคะ แต่ว่าตามตามที่แอดสังเกตเมืองราคาก็เตลิดไปฮอด วี ไอ พี ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์นะคะวิ่งรูดที่สี่กับแปดนะคะ ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ก็มี สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ แปด แปด หนึ่ง แปด ห้านะคะ แปด ห้าไปตรงกับของหนุ่มโชคเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่า หนุ่มโชคแอดลงไปก่อนหน้านั้นเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของหนุ่มโชคนี่เข้าคักอีหลีลางมือเราได้เอากระสอบใส่เงินค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ธรรมดา ถามว่าเราลงทุนหลายบ่ลงทุนหลายคือกันแอดเคยถามแล้วว่าลงทุนหลายปานใดที่ได้เป็นแสนนี่ ลงทุน สามหมื่น ท่านผู้ชม อันนั้นคือเพิ่นแบบ นักล่า ขาสายต่างประเทศอีหลีค่ะท่านผู้ชมอันนั้นตัวตัวอย่างบางตอนเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของสูตรแล้วเพิ่นก็เล่นเองพร้อมนะคะถ้าผู้ใดอยากเอ่อถามข้อมูลอยากถาม การเล่นตัวเลขแนวทางฮานอยนะคะ เอ่อปรึกษา หนุ่มโชคได้นะคะหนุ่มโชคว่าธรรมดานะคะให้สูตรพร้อมจัดพร้อม เราได้หลายเราได้ทุกมือที่เรามาเอาลงช่องน้ำแอดนี่สิบแปดงวด เราได้ทุกมือ แอดเห็นเราโพสให้แอดมึงตลอดเนาะค่ะเนาะ เราหมานทุกมือนะคะอันนั้นคือผู้ที่เพิ่นมีความสามารถ ในการ เฮ็ดความน่าจะเป็นของตัวเลขแล้วก็มีความสามารถในการที่จะเสี่ยงซื้อพร้อมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมคะแคปหน้าจอเลยค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทาง ของลุงหมานกับของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะถามว่าลุงหมานกับของอาจารย์สมยศคือกันตัวใดหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะณตอนนี้คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งตรงกันเพราะฉะนั้นจัดเลย ผู้ใดบ่มีงบก็เล่นแต่สี่สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็พอเนาะค่ะเนาะ แอดเว้าอย่าเชื่อแอดนะคะเล่นเบิดเลยก็ได้ เพราะว่าแอดแอดเว้าสำหรับผู้ที่บ่มีงบส่วนมีสี่บาทห้าบาทจังสิสามารถเล่นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนอื่นที่เขามาที่รู้จักเพิ่นรู้จักแล้วเพิ่นก็ อยู่กับการตัดสินใจของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศกับของลุงหมานเป็นฮานอยมัดรวม ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางก็เป็นของธรรมดามีสูตร ของอาจารย์เพิ่นมีสูตรในมือสูตรของเพิ่นก็บ่แม่นว่าจะแม่นเสมอไป ก็มีเข้ามีหลุดแต่ว่าช่วงนี้ของเพิ่นแม่น เพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่เฮาก็ เฝ้าพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นช่วงๆเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอเข้าเข้าสี่หางวดแล้วมันก็ออกออกแล้วเพิ่นก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่ มันก็จะเข้าใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หลายท่านหลายคนโชคหมานกับอาจารย์หมู่บ้านโดยเฉพาะอาจารย์สมยศแตกทุกหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์สมยศนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้แอดได้ เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณลุงหมานที่ให้ตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นน้อยบ่ว่าสิเป็น ลาวบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะขอให้อาจารย์ทั้งสองสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรอยู่เป็นขวัญใจของช่องเจ๊นางนำโชคต่อไปเด้อค่ะอาจารย์ทั้งสองค่ะท่านผู้ชมคะแคปหน้าจอเลยนะคะต่อไปจะเป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์สมยศกับของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ